สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาแกงเห็ดดอยกันเนาะครับเนาะ นี่เห็ดไข่ลานไข่เหลืองครับ นี่เห็ดกระทิงเนาะ เห็ดดอยบ้านเฮาครับ อันนี้กลมก่อครับ ส่งมาจากบ้านโดยตรงครับนี่นะ มันจะเหี่ยวหน่อยหนึ่งเนาะ กิ๋นปองปี๋ปองเดือนครับ กิ๋นหมกไห้หมกดีเนาะ เดี๋ยวเฮาจะมาแกงกั๋นครับนี่นะ ไข่ยังเหมาะครับ ไข่ก่ำลังเหมาะครับนี่ เดี๋ยวผ่าให้ดูเลยข้างใน ก็เดี๋ยวเราจะมาแกงกั๋นครับ โอเคครับ เอาเห็ดมาผ่าก่อนเนาะ ผ่ากึ่ง ผ่ากึ่ง เห็ดไข่ลานไข่เหลือง อันนี้จี่ก่ำลังเป๋นจี่นะครับนี่นะ เป๋นไข่นี่ก่ำลังลำครับ บ่เฒ่า หวานจ๊วก ผ่าเรียบร้อยแล้วครับ นี่ ยังหนุ่มยังแน่นครับ ยังเป๋นจี่อยู่ในไข่อยู่ครับ นี่ ดูนี่ นี่ เป๋นจี่อยู่ในไข่อยู่ นี่ เหมาะครับ นี่ เห็ดกระทิงบ้านเฮา เห็ดดอยครับ เห็ดดอย เดี๋ยวจะมาแกงครับ มาดูเครื่องแกงกันครับ แกงแบบง่ายๆ ครับนี่ เครื่องแกงเฮาบ่มีบ่ยากครับ มีกระเทียม ตะไคร้บ้านเฮาเนาะ แล้วก็มีหอมแดงแหน้อย มีมะขวางแหน้อยครับ เพิ่มความหอม แล้วก็พริกแด่ พริกสดบ้านเฮาเนาะ แล้วก็มีห้า มีห้าแห โอเค เดี๋ยวเฮามาต๋ำกั๋นครับ โอเคครับ มาต๋ำกั๋นเลยครับ ใส่เกลือลงไปแหน้อยเนาะ เกลือลงไป เครื่องตี้เฮาเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยครับ พริก ตะไคร้ กระเทียม มะขวางแหน้อยเนาะ มาต๋ำกั๋นครับ โอเคครับ ต๋ำปอเรียก ใส่ห้าลงไป เหนียวนึกครับนี่ โอเค น้ำเดือดแล้วครับ เดี๋ยวเฮาเอาพริกตี้เฮาต๋ำมาใส่เนาะ ใส่เข้าไป ล้างเห็ด เอาน้ำล้างครกโรยลงไป โอเคครับ น้ำเดือดแล้ว เฮาใส่เห็ดลงไปเลย นี่ ใส่เห็ดลงไป ใส่เห็ดลงไป เต็กมุดน้ำไว้นี่ครับ เดี๋ยวน้ำมันก็จะออกแล้วครับเนี่ยนะ เต็กมุดน้ำไว้นี่ครับ รอเห็ดสุกเนาะครับเนาะ โอเคครับ เห็ดเริ่มสุกแล้วครับ ชูรส รสดีใส่ลงไปครับ นี่ครับ ถ้าเห็ดสุกสีจะเป๋นออกเหลืองๆ หน่อยเนาะ เห็ดสุกแล้วขาดบ่ได้ครับ ก้มก่อครับ ก้มก่อบ้านเฮาใส่เข้าไปด้วยเนาะ สีอันนี้หน่อยครับ ส่งตรงมาจากบ้าน เหี่ยว สีเหี่ยวหน่อยเนาะ หอมฟุ้งแล้วครับตอนนี้ ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยครับ เหมาะขนาด ไอ้ตี้เป๋นจี่จี่ ไอ้ตี้เป๋นดอกๆ เนี่ยนะ เด็ดครับ หวานจวก เหมาะครับ ฮ้อนๆ ครับ หวานๆ สดๆ ครับ ยอก อื้อหือ กรอบมากครับ เห็ดหนุ่มเนาะ นี่นะ อย่างกรอบ ดู กรอบหวานมากครับ จี่นี่นะ ยอก